จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะวัยรุ่นนี่ห้าวจัดเลยนะคะเขาบอกว่าสองคืนและที่มีการไล่ยิงทำร้ายกันกลางถนนแบบนี้ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่ากลัวค่ะกลัวที่จะโดนลูกหลงไปดูภาพนะคะ เนี่ยก็มันอย่างเงี้ย
อืมอืม
เอาอย่างนี้นะ
เออ
ถ้าวันนั้นเราเคยคุยกันเรื่องสุไหงโกลก
ค่ะ
ว่ามันรุนแรงจำได้ไหม
อืม
โอ้โหมาอย่างกันในหนังถามว่าอันนี้ต่างไหม
ก็คล้ายกันเลยอ่ะดูสิ
ก็ไม่ต้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้อะ
ค่ะ
ทำไมที่ไหนก็มีและไอ้ลักษณะไล่ยิงกันแบบนี้เราก็รายงานข่าวกันทุกวัน
อืม
ไม่ได้เกรงกลัวแล้วดื้อชาวบ้านชาวช่องแม่คงแม่ค้ากลัวไหม
เขาจะทำมาหากินเขาก็กลัวจะต้องโดนลูกหลงอ่ะ
ซึ่งก็ลำบากอยู่แล้วอะทุกวันนี้
อืม แล้วก็เบิ้ลเครื่องเสียงดังเลยนะตามคลิปที่เราได้ยินเนี่ยไล่ยิงคู่อริหลายนัดค่ะปานประหนึ่งว่าโอ้โหถ่ายหนังอะไรกันอย่างนั้นแต่นี่มันไม่ใช่นี่มันชีวิตจริงคนอื่นเขาเดือดร้อนพฤติกรรมอย่างนี้อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะนี่บนถนนสายนครหลวงบ่อโพงช่วงเขตตำบลปากจั่นอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาชาวบ้านบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสองกลุ่มเนี้ยเขาทะเลาะอะไรกันมาแต่มายกพวกไล่ยิงแบบนี้สองคืนละเอาคืนแรกก่อนสิบมีนาคมสักประมาณสี่ทุ่มเศษต่างฝ่ายต่างก็มีพรรคพวกของตัวเองขี่รถจักรยานยนต์กันมาฝ่ายละประมาณ สองถึงสาม คันมาลักษณะยั่วยุท้าทายตะโกนด่ากันแล้วที่มันระอุขึ้นก็คือเอาปืนออกมาฮะไล่ยิงกันสุดท้ายคืนนั้นจบลงที่ฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำเขาก็ซิ่งรถหายไปแถวแถวหน้าโรงปูน ห่างมาสิบสองมีนาคมครั้งแรกสิบมีนาใช่ไหมครั้งนี้สิบสองมีนาคมสักเวลาประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งก็วัยรุ่นสองกลุ่มก็คาดว่ากลุ่มเดิมนี่แหละที่มีปัญหากันขี่รถจักรยานยนต์มา สองถึงสาม คันลักษณะคือไปตามหาคู่อริพอไปเจอปุ๊บชายวัยรุ่นที่สวมเสื้อสีดำเนี่ยจอดรถเดินไปเอาปืนยิงคู่อริกลางถนนชาวบ้านบอกยิงอย่างนี้นะ ห้าถึงหก นัดแบบรัวๆติดติดกันหนึ่งในคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นชาวบ้านอายุสามสิบห้าปีบอกว่าตอนนั้นน่ะทั้งผมเองแฟนสาวก็เสียขวัญเพราะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวๆนั้นวัยรุ่นสองกลุ่มขี่รถมาตามถนนแล้วมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยใช้ปืนไล่ยิงอีกฝั่งอย่างบ้าคลั่งไม่สนใจใครจนแฟนสาวต้องหาที่หลบค่ะ
มันมันก็กลัวนะพี่กลัวเพราะว่าเราอยู่ในในจุดตรงเนี้ยมันก็อันตรายอยู่แล้วในส่วนตรงเนี้ยฮะ
จุดล่อแหลม
ใช่ครับจุดล่อแหลมคือที่ร้านอ่ะกล้องกล้องกล้องทั้งหมด เกือบสิบตัวพี่ผมติดไว้กันไว้เวลามีเหตุการณ์อะไรผมก็คือว่า save ตัวเองด้วยในในจุดนี้ครับแล้วก็แฟนก็ไม่กล้าขายของ แฟนก็ยัง ลังเลอยู่แฟนเครียดแฟนค่อนข้างที่จะเครียดคือขวัญผวาพี่มันมันเหตุการณ์มันใน
เนี่ยเป็นใครใครก็กลัวใช่พี่ปุ้มเราอยู่แถวนั้นเราขายของอยู่แถวนั้นนะบางบ้านเนี่ยเขาบอกว่าขอปิดร้านตั้งแต่หัววันไปเลยเพราะไม่ใช่เดี๋ยวกลางค่ำกลางคืนมายิงกันปงปงปังปังกันอีกขณะที่บางคนตัดสินใจปิดร้านชั่วคราวยังไม่รู้เลยว่าจะกลับมาเปิดวันไหนเพราะกลัวยืนขายของอยู่เขาจะกลับมาก่อเหตุซ้ำแล้วจะโดนลูกหลงไปด้วย
ขวัญผวา อืม
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะวัยรุ่นถืออาวุธครบมือเลยไล่ยิงกันกลางถนนชาวบ้านก็แตกตื่นหนีตายเอาชีวิตรอดดูคลิปนี้ค่ะ โอ้ตายแล้วนี่วัยรุ่นนะ จอบก็มีมีดก็มีเรียกว่าอาวุธครบมือกันเลยอะ
อืม เออ
ไล่ตามวัยรุ่นอีกกลุ่ม
โอ้
ขี่รถจักรยานหนีมาบนถนนนี่หมู่บ้านเสียงดังอย่างกระถ่ายหนังแอคชั่นอันนี้บ้านห้วยสะอาดตำบลถ้ำเจริญอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเบื้องต้นยังไม่มีรายงานคนเจ็บนะคะแต่ชาวบ้านแถวนั้นนะเขาบอกว่าถ้าต้องอยู่ภาวะท่ามกลางแบบความร้อนระอุของสถานการณ์อย่างเงี้ยเขากลัวค่ะตำรวจก็เลยเดี๋ยวรอนะคะจะแกะภาพจากกล้องวงจรปิดเอาวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มมาดำเนินคดีรวมไปถึง เดี๋ยวจะเรียกผู้ปกครองนะมาลงบันทึกทำข้อมูลเอาไว้ด้วยเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำมาอีกค่ะ
อ้อ ผมมาก็ต้องบอก โอ้ จะเอาเวลาที่ไหนไปดูอะ มันก็แอบไป
อืม
นะ
อืม
ก็ต้องดูกันตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะไว้เป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ